Start the draw right now.
F C Barcelona. Manchester United.
อาการมันเป็นยังไงไหนเหล่ามาสิ <laughs> เมื่อวานนี้บางส่วนยังไปแซวเขาอยู่เลยนะครับโอ้ยเจอมาดริดนะครับพอหนึ่งทุ่มตรงนั่งหงายเลยนั่งดูถ่ายทอดสดอยู่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ทีมนั้นน่ะเรียบร้อย <laughs> เออแต่วันนี้จะไม่ได้มาชวนคุยเรื่องนี้เป็นหลักนะครับจะมีเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกรักนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะพูดความรู้สึกด้วยแหละในการเจอกับบาร์เซโลนาและบาร์ซ่าเองก็เขาก็ไม่อยากเจอแมนยูนะแล้วก็มีถึงทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างบาเยิร์นอย่างเงี้ยเขาชนะหกเกมรวด นะครับเขาหนีทีมใหญ่แต่เขาก็ยังเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะฉะนั้นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันเนี่ยไม่ได้มีแค่เราทีมเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพราะว่าเรื่องใหญ่วันนี้ผมอยากจะให้กำลังใจแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหลายคนที่ไม่ได้เป็นแฟนหงแดงอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมแฟนลิเวอร์พูลชอบพูดคำย่อว่า เอฟ เอส จี นะครับมันมาจากชื่อบริษัทที่เจ้าของเขาถืออยู่ก็คือเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะขายแบ่งหุ้นขายหรือขายทั้งหมดสำหรับสโมสรนะครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลกับ เอ่อกรุ๊ปเนี้ยกับเยอร์เกนคล็อปมันเดินทางมาดีๆนะครับลุ้นแชมป์แทบจะทุกปีฤดูกาลที่แล้วก็เพิ่งจะลุ้นสี่ถ้วยไม่ใช่หรือ ทำไมอยู่ดีๆถึงมีปัญหานะครับความเป็นจริงคือคนเมืองเมอร์ซี่ไซด์ครับเขาไม่มีความต้องการคนอเมริกันแมนตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ยุคของไอ้จอร์จจิลเลตทอมฮิกจอร์จจิลเลตที่มีโกนหนวดอ่ะโอ้นั้นนี่คือหนักเลยนะเข้ามาแล้วคือสูบเลือดสูบเนื้อสโมสร มาถึงยุคของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ ผมเนี่ยเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลขึ้นค่าตั๋วไอ้ Main Stand นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป้าหมายเขาเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับการเฉลี่ยนะครับโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูล enough is enough enough is enough คือแบบตะโกนลั่นแอนฟิลด์ผมนั่งผมยืนวันนั้นผมไปลิเวอร์พูลนี่ผมยืนมองผมว่าโอ้โหหนักหน่วง you greedy bus จุดๆ bus แปลว่าคำหยาบนะฮะ เอ่ออะไรนะ greedy เอ่อ enough is enough get out of my club get out of my club ออกไปจากสโมสรฉันซะนะครับคือ คนเมืองอ่ะเขาไม่ happy อยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องปรับตัวสมัยก่อนคุณจำได้ป่ะ บอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกอ่ะไม่ต้อนรับไนกี้ไม่ต้อนรับอาดิดาสนะจะเอาแต่รีบอกกับอัมโบรวันนี้มันก็ต้องนึกออกปะคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคุณจะไปเอาคน Englishman จอห์นไอเซอร์จิมแรดคลิฟอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ให้กำลังใจแล้วกันนะครับคือเขาอาจจะรู้หรือเปล่าว่าปีหน้าเขาต้องลงทุนสูงนะครับแต่เชื่อว่ายังไงจากวงในก็น่าจะยังขายไม่หมดยังไงเขายังต้องถือหุ้นใหญ่อยู่นะแฟนลิเวอร์พูลก็ ทำใจดีๆแล้วกันนะครับไปกันที่อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีกันบ้างครับหลังเกม มีการเปิดเผยออกมานะครับเรื่องของโอบาเมยัง อารมณ์เนี้ยคล้ายๆกับคูตินโญ่แล้วนะโอบาคือไปทีมไหนทีมใหม่ช่วงแรกผลงานดีคนยกย่องสักพักหนึ่งคืออีรอบเดิม เหมือนกันเลยคูตินโญ่นี่ไปบาไปบาซ่าไปบาเยิร์นใช่ไหมครับมาแอสตันวิลล่าสักพักหนึ่งก็ผลงานไม่ดีอีก แม้กระทั่งโอบาเมยังนะครับช่วงแรกมาโอ้โห ไปกับบาร์เซโลนามาอยู่กับเชลซีล่าสุดในเกมที่เจอกับทีมเก่าครับจับบอลไปทั้งสิ้นแปดครั้ง นะครับทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เชลซีมีปัญหาใหญ่เรื่องหน้าเป้านะครับคือจะใช้โบรย่าก็ไม่กล้าปล่อยลงสระ พอจะใช้โอบาก็ยึกยึกยักยักอยู่อย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายนะคุณใช้ไคฮาวเวิร์ดไปเหอะในการเป็นหน้าเป้าอ่ะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอโรนัลโด้ไหมล่ะ นะครับเชลซีมีปัญหาตั้งแต่ราฮิมสเตอร์ลิงยันสไตรเกอร์เลยนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นทีมเล็กแต่ผมอยากพูดถึงก็คือลาพัสซันฮูโตเมื่อวานนี้มีการปลดเขาออกจากกุนซือเซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อยแล้วที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองไปดู ภาพตัวนี้ฮะ ผมเนี่ยนะครับแนะนำให้เซาท์แฮมป์ตันไล่ฮัสซันฮูโตออกตั้งแต่สิบเดือนที่แล้วที่ผมเพิ่งจะทำ YouTube ใหม่ๆ นะครับผมบอกเลยว่าสองคนที่ควรไล่ออกคือ ทางฝั่งของเอ่อปูลีดยูไนเต็ดเนี่ยครับ มาเซโลเบียลซ่าแล้วก็ฮัสซันฮูโตเพราะว่าคนเนี้ยเขาเคยคุมแอร์เบไลป์ซิกและเคยชินกับการคุมทีมลุ้นแชมป์บ้าหรือเปล่าคุมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันบุกกระจายแบบนั้นนี่จะตกชั้นอยู่แล้วสุดท้ายก็โดนนะครับผมฟันธงมาสิบเดือนที่แล้วนะครับไปที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างเมื่อคืนนั่งดูโอ้โหเรอัลมาดริดอาการหนักเนาะ เพิ่งจะไปดูย้อนหลังแพ้ราโยนะครับสามประตูต่อสองนะครับทำให้ตอนนี้ตามหลังบาร์เซโลนาในลีกสองคะแนนแล้วนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า เขาก็เคยแพ้ราโยมาก่อน หนึ่งศูนย์ มาเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับในเมืองหลวงอย่างมาดริดเนี่ยมันจะมีเรอัลมีแอตเลติโกมีเคตาเฟ่แล้วก็มีราโยบาเยกาโนเนี่ยแหละครับอันเชลติตอนนี้กำลังปวดหัวเลยนะครับผมถึงบอกแฟนลิเวอร์พูลว่า ในกุมภาพันธ์ที่เดี๋ยวจะเจอเนี่ยรวมถึงแมนยูบาร์ซ่าด้วยนะครับเรายังคาดเดา วิธีการเล่นหรือว่าผลการแข่งขันยากมากเพราะว่ามันต้องผ่านบอลโลกโหไปปีหน้าอีกอีกต้องสามเดือนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูความรู้สึก ของนักเตะปีศาจแดงครับที่จับสลากเจอกับบาร์เซโลนาแม้กระทั่งชาบีเอเนสบอกว่าผมโชคร้ายมากตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วผมเพิ่งจะมาทำบาร์ซ่าผมจับเจออินเตอร์ผมจับเจอบาเยิร์น แล้วตกมาในยูโรปาลีกทั้งที่ผมได้ได้เจอกับอูนิโอนเบอร์ลินเจอกับทีมผมจับเจอแมนยูผมโคตรโชคร้ายเลยแม้กระทั่งชาบีก็บ่น และ ริโอเฟอร์ดินานด์ครับล่าสุดออกมา ปกป้อง แบ็คคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วนะครับโดยเขาบอกว่าโรนัลโดมีจุดเดียวที่ต้องวิจารณ์นอกนั้นนะครับแมนยูยังต้องพึ่ง ซี อาร์ เซเว่น ต่อไปเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรแซ่บแน่นอนในคลิปคืนนี้ครับ ก่อนจะไปเริ่มเรื่องวันนี้ครับเสื้อล็อตที่สองของราฟาเอลวารานมาถึงแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดไปวันนี้ผมไปเช็คข่าวล่าสุดมาเรายังมีลุ้นนะครับที่ได้เห็นเขาในฟุตบอลโลกเพราะว่าดีเดเดชองยังคงรอเขาอยู่นะครับพรุ่งนี้จะมีการประกาศ ยี่สิบหก ขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสลุยเวิลด์คัพนะครับก็ลุ้นจนจนถึงนาทีสุดท้ายเลยแกยังคงว่ายน้ำเรียกความฟิตอยู่นะครับหลายท่านน่าจะพอจำมันได้นะครับผมปล่อยไปเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มามันคือ จากเกมที่เขาเจ็บนะเจอเชลซี hamstring กระตุกแล้วเขาร้องไห้อย่างหนักใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยแฟนบอลปีศาจแดงทำเสื้อเพื่อ support เขาว่าถ้า you ไม่ได้ไปเล่นบอลโลกไม่เป็นไรนะ ที่นี่ยังคงรักวารานเหมือนเดิมเพราะว่าแฟนบอลแกค่อนข้างรักมิสเตอร์แชมเปี้ยนคนนี้นะครับ ก็เลยเอาไปทำขายหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดทำเพื่อ support ว่าวารานไม่เป็นไรเพื่อปลอบใจอะครับ แต่ว่าไปไปมามาเรามีลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าอาจจะได้เห็นเขาไปในวัย ยี่สิบเก้า ปี จริงๆเขาอายุเท่ากับแม็กควายนะครับเขาต้องการไปเล่นอีก แม้ว่าจะเคยได้แชมป์โลกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับเสื้อตัวนี้นะครับมาพร้อมกับโรนัลโดนะครับแต่ว่าเป็นเกรดแฟนบอล เพราะฉะนั้นราคามันก็จับต้องได้ อย่างเมื่อวานนี้ปล่อย ซี อาร์ เซเว่น ไปหลายคนบอก โอ้โห สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ครับเป็นเกรดแฟนบอลนะครับ แต่ว่าข้างหลังนะครับจาก insert คุณผู้ชมเห็นไหมฮะคำว่าราฟาเอลวาราแล้วก็เบอร์ สิบเก้า เนี่ย ฟอนต์เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งไม่สามารถทำได้ในประเทศไทย ถ้าทำก็คือผิดลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เสื้อตัวนี้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ มีหลายไซส์ทีเดียว แต่ว่าจากล็อตแรกที่ลองมาแล้ว บอกอัปเดตนิดนึงว่าไอตัว สาม เอ็กซ์ แอล อะครับ คือตัวนี้ครับใส่ไปใส่มามันเป็น slim size ฮะ เพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ แอล จากตอนแรกที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โลได้นะครับ ล่าสุดที่อัปเดตกันเข้ามาเนี่ย คนที่ซื้อไปใส่ครับ เต็มที่ฮะได้ หนึ่งร้อยห้า โลครับ หนึ่งร้อยห้า โลคือเริ่มแน่นแล้ว เพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่ได้นะครับ อัปเดตล่าสุดให้ได้ฟังกันนะครับ คนที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า โลมาเอาไปได้เลยสำหรับ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาคนที่ไซส์ใหญ่ก่อนที่คนไม่เคยมีเสื้อบอลใส่หรือเพราะมันใหญ่มากๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยพอมันเป็นเกรดแฟนบอลมันค่อนข้างที่จะ slim นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กะไซส์กันดีๆนะครับ ผมได้มาไซส์ M ผมใส่ไซส์ M อยู่นะครับ ผู้หญิงใส่ได้แน่นอนนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ไซส์ L ยี่สิบห้า ตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เหลือเยอะอยู่นะครับ มี สามสิบ ตัวนะครับ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ได้มาใหม่ ยี่สิบ ตัว สาม เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะครับ ไอตัวที่ผมบอกว่าได้คนน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า โลใส่ได้เนี่ย ล่าสุดได้มาใหม่ สิบห้า ตัวนะครับ ฝรั่งมาเริ่มซื้อเยอะแล้วเห็นปะไอตัวใหญ่ๆเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครอยากได้นะครับ ตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือรวมภาษี แล้วก็ชิปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เกรดแฟนบอลมันก็จะไม่แพง โรนัลโดคือ Adidas เอาไปทำ สองพัน กว่าบาทนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อวารานเอาไปใส่นะครับ ลองดูเบอร์ข้างหลัง สวยมากๆนะครับ อันนี้เบอร์ลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นไลน์มาหาได้เลยที่ป๊อป วีระพลตรงนี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ ผู้หญิงเอาไซส์ M ไปได้นะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าใส่ L แน่นก็มาเอา เอ็กซ์ แอล ได้ แต่ว่า สาม เอ็กซ์ แอล เหลือแค่ สิบห้า ตัวที่ได้มาจากล็อตที่สอง เพราะฉะนั้นรีบจองใครโอนก่อนได้ก่อน ไม่เอาแบบจองก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โอน อันนี้คือล็อตสองแล้วนะครับ เชื่อว่าอีกล็อตหนึ่งถ้าวารานไปบอลโลกได้เขาก็น่าไม่ไม่น่าจะขายที่หน้าสนามแล้ว ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยมันก็มี story ของมันนะครับ อย่างโรนัลโดเมื่อวานนี้นะครับทั้งหมดแล้วผมบอกเลยนะครับว่า สามสิบ คนโชคดีมากนะครับ เพราะว่าคุณไปดูได้ในเว็บไซต์ของแมนยูเลยเขาเอา เอาออกจาก ตะกร้าขายไปแล้วอ่ะเขาก็คือจะทำลายใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นพลาดละพลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อวารานนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่คนรักแล้วหาของสะสมยากอย่างที่เคยบอกกองหน้ามันถึงจะมีของสะสมกองหลังไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครทำผมว่าวารานไม่เจ็บแฟนบอลมันก็คงไม่ทำมันก็ไปทำพวกแอนโทนีขายง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้น อาร์ วี สิบเก้า ราฟาเอล วารานหมายเลขสิบเก้าเบอร์ปัจจุบันไลน์มาหาที่ ป๊อปเป็นคนตรงนี้ใครโอนก่อนได้ก่อนครับ วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่แมนยูกับบาร์เซโลนาครับหลังจากคู่นี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเจอกันบ่อยนะครับปีศาจแดงเนี่ยเคยยัดเยียดความปราชัยให้กับบาร์ซ่ามาแล้วในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด รอบรองชนะเลิศที่พอสโกยิงตุ้มเข้าไปเสียบมุมวิกตอร์เบลเดสนะครับแต่แกออกมาบอกว่ามันฟลุก จำได้ไหมเพิ่งจะพูดเองแต่ว่าหลายคนก็บอกแกถ่อมตัวจริงๆตั้งใจอยู่แล้ว นะครับปีนั้นเราชนะแล้วเราเป็นแชมป์ชนะเชลซี ใน ยู ซี แอล อีกปีนึงถัดมาแต่ว่าไอ้ สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเฟอร์กี้ชนะเป๊ปไม่ใช่นะครับบาร์ซ่ายุคนั้นเป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะครับจากนั้นอีกปีนึงต่อมานั้นเจอเป๊ปรอบชิง นะครับเราเกือบนำไปก่อนโรนัลโดยิงฟรีคิกเบลเดสเซฟได้แล้วปาร์คจีซองซ้ำไม่ทันไม่นั้นนะขึ้นนำแล้วช่วงนั้นนำเร็วสุดท้ายแพ้ สองศูนย์ จากประตูของเอโต้แล้วก็เมสซี่มง นะครับเสร็จแล้วครับคือแมนยูเข้าชิง สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันแปด สองพันเก้า เว้นปีเดียวนะครับและ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ก็เข้าชิงอีกนะครับแต่ว่าไอ้ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะเราสู้ไม่ได้เลย ด้วยความที่ช่วงนั้นเป๊ปนี่คือขึ้นหม้อมากข้างหน้าเขาเป็นบีย่าเมสซี่แล้วก็เปโดรกองกลางเป็นชาบี้เอร์นันเดสอิเนสตาและบูสเกตโอ้โห แมนยูเป็นกิ๊กส์คู่คาลิกนะครับเราแพ้สามประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้โคจรมาเจอกันจำได้ไหมเฟอร์กี้กำหมัด จะปวดอ๋อมียุคโอเล่นะครับแพ้ไป สี่ศูนย์ สู้ไม่ได้โดนยิงเละเทะนะครับมาครั้งนี้เนี่ยถามว่าถ้าหากจะแบบมองขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยครับ มันก็เป็นการเจอกันที่ค่อนข้างสูสีนะครับตอนแรกผมก็แบบเอ้ยโคตรเซ็งเลยทำไมต้องมาเจอว่าอ่าเจอไปก็ได้แต่พอไม่เห็นตารางทีมอื่นที่เขาจับเจอกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรม่าเจอซาลซ์บวก นะครับยูเว่เจอน้องเงี้ยเลเวอร์เจอโมนาโกเงี้ยก็ยอมรับ ในดวงสุดขีดของแมนยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับว่าเออเองก็จับได้ย่ำแย่เสมอเสมอต้นเสมอปลายจริงๆแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ปีศาจแดงทางฝั่งของแมนยูเท่านั้นนะครับที่บ่นนะครับเพราะว่าชาบีเอร์นันเดสก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าบาร์ซ่าเองก็โชคร้ายมากที่จับเจอแมนยูเพราะอะไรเพราะผมเนี่ยเพิ่งจะมาคุมทีมแรกๆเข้า ยู ซี แอล ก็กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อซื้อนักฟุตบอล เข้ารอบลึกๆไปลุ้นแชมป์ ลุ้นบอลลีกลาลิก้า จับสลากรอบแบ่งกลุ่มเจออินเตอร์เจอบาเยิร์น เป็นสามทีม Group of Death โอเคตกยูโรปาลีกมาซึ่งเอาจริงๆใน ยู ซี แอล เนี่ยใน group stage นะครับผมดูบาร์ซ่าทุกเกมนะครับเขาจะมีแพ้แบบสู้ไม่ได้จริงๆคือแพ้บาเยิร์นนัดสุดท้ายอ่ะ นอกนั้นนะครับ ที่เขาเล่นกับอินเตอร์ แล้วก็เกมแรกกับเสือใต้ถึงแม้จะแพ้เนี่ยนะครับแต่มีความโชคร้ายปนผสมอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จริงๆเขาเล่นดีแทบจะทุกเกม และในลีกนี่คือดีมากตอนนี้เป็นจ่าฝูงเลย นะครับชาบี้ก็บอกว่าเนี่ย ลงมาในยูโรป้าเล่นรอบเพลย์ออฟแทนที่จะเจอพวกอูนิโอนพวกอะไรพวกนี้เจอแมนยูอีก ก็เป็นความโชคร้ายที่ไม่สิ้นสุดจริงๆก็ต้องมาวัดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เคลียร์ชัดว่าไม่ใช่มีเพียงแค่แมนยูที่ไม่อยากเจอบาร์ซ่านะครับบาร์ซ่าเองก็ไม่อยากเจอแมนยูนะครับชาบีก็บอก เทนฮากทำทีมได้ดีและแมนยูไม่ได้มีเพียงแค่โรนัลโดยังมีตัวอื่นอีกที่แบบเก่งๆนั่นเลยก็เดี๋ยวมาวัดกันนะครับเกมแรกเล่นคัมป์นู แล้วก็เกมที่สองไป เล่นที่โอลด์ทราฟอร์ดทีนี้ถ้าเรามามองขุมกำลังณตอนนี้ก่อนนะครับก็ต้องเรียกว่าสูสีมากนะครับมองไปที่ผู้รักษาประตูเนี่ยอันเนี้ยพอๆกันเพราะว่าทั้งแตสเตเกนแล้วก็ดาบิดเดเคอาร์ในระดับโลกเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่สเตเกนน่าสงสารตรงที่ตอนแรกว่าจะได้เล่นบอลโลกก็อาจจะเป็นสำรองอีกเพราะว่านอยเออร์พร้อม นะครับส่วนกองหลังเนี่ยเอาจริงๆถ้าหาก ตอนนี้นะครับผมกำลังมองว่าแมนยูดีกว่าบาร์เซโลนาเล็กน้อยนะครับด้วยความที่จริงในลีกเนี่ยเสียประตูน้อยนะครับถ้าไม่นับเกมล่าสุดที่เราโดนวิลล่ายิงสามลูกก่อนนะเนี่ยเจ็ดนัดเราเสียหนึ่งประตูนะครับโดยเฉพาะถ้าหากลิซานโดมาจับคู่กับวารานเนี่ยผมมีความมั่นใจว่าเกมรับแมนยูดูดีกว่า บาร์ซ่านะครับแม้ว่าบาร์ซ่าจะมีชูคุนเด้แม้ว่าบาร์ซ่าจะมีคริสเตนเซนมาโกส อลอนโซ ผมไม่นับเอ็กตอร์เบียรินนะหมดสัญญาเนี่ยบาร์ซ่าปล่อยแน่นอนเช็ครับหน้าโคตรห่วยเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเอาวัดจริงๆ เกมรับแมนยูเหนือกว่าบาร์ซ่าแต่นัดที่เจอคัมนูลิซันโดโดนแบนเนี่ยสิว่าใครจะคุมเลวาเนี่ยปวดหัวเลยนะครับในขณะที่ขยับมาที่กองกลางกองกลางเนี่ยผมว่า บาร์เซโลนาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับด้วยความที่แม้ว่าบูสเกตจะโรยลาแต่ขนาบข้างด้วยกาบีกับไอเปรี่อ่ะสองคนอ่ะไอคู่แฝดคนมันเก่งมาก นะครับทำงานหนักและได้บูสเกตเก็บจังหวะสองแม้ว่าแมนยูจะมีกาเซเมโลจะมีเอริเซนแต่ผมมองว่าบาร์ซ่าเหนือกว่าเล็กน้อยในแดนกลาง ส่วนแดนหน้าเนี่ยนะเอาคลาส ผมมั่นใจเลยแม้ว่าแมนยูจะมีโรนัลโดแล้วบาร์ซ่าจะมีเลวันดอฟสกี้ครับแต่บาร์เซโลนานะครับข้างหน้าเขานะครับไม่ว่าซ้ายจะเป็นอันซูฟาตี้ ไม่ว่าจะเป็นเฟรานตอเรสหรือเป็นลาฟินยาและขวาเป็นเดเบเล่นะครับหน้าเป้าเป็นเลวานะครับกองหน้าบาร์เซโลนากินแมนยูขาดเลยครับเพราะฉะนั้นนี่คือขุมกำลังโกสูสีหลังแมนยูดีกว่าหน่อยกลางบาร์เซโลนาดีกว่านิดนึงแต่หน้าบาร์ซ่าดีกว่าแมนยูเยอะนะครับอันนี้คือมุมมองของผมส่วนคิดว่าใครชนะผมว่าโอกาสที่บาร์ซ่าชนะหกสิบแมนยูชนะสี่สิบ ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลย นะครับทีนี้ไปดูเรื่องของลูกรักกันบ้างครับ นะครับก็คือโรนัลโด้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาปกป้องบัตหลังเอ้ยอย่าด่านะห้ามด่านะ <laughs> แต่แกให้คำพูดที่น่าสนใจ มีประโยชน์ใช้ได้ไม่ใช่แบบ เอ่อ back up เหมือนรอยคีนที่แบบอื รักแบบแทบจะ เอ่อเลียรองเท้าอยู่แล้วนะ เพราะภาษาอังกฤษนะครับถ้าภาษาไทยอาจจะแปลไม่ค่อยสุภาพ ภาษาอังกฤษคือ lick a boot lick a boot คือแบบก็เลียก้นอ่ะ มันก็เฉลียอะไรประมาณนี้เออแปลแบบภาษาสุภาพเฉลีย ริโอผมพูดว่าริโอพูดดีนะครับ ไม่ได้บอกว่าริโอเฉลียโรนัลโดนะครับอ่ะลองฟังกันก่อน เฟอร์ดินานด์บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่ด่าโรนัลโดเยอะๆอะครับ นัดที่เจอวิลล่าเนี่ย หาคนเล่นดีได้เหรอ ทุก คนเลยเล่นไม่ดีเลย
One of the things that I, my mum used to say to me is that don't let anyone tell you what you are.
นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่ซีอาร์ เซเว่น ที่โชว์ฟอร์มไม่ออก
Mm. Don't be pigeonholed.
แล้วโรนัลโดกับแมนยูไนเต็ด ควรจะมาประเมินผลงานในทีหนึ่งเมื่อจบ
I mean, you go and find out and explore and find out what you are.
ซีซั่นโอเคแม้ว่าโรนัลโดจะยิง ไปแค่ลูกเดียว
And you've got to have experiences to get to that point.
แต่หลังจากนี้เขาจะยิงประตูได้ไหม
It's not gonna happen overnight. It's not gonna happen in your childhood,
ผมมีความมั่นใจว่า
not in your teens.
หากจบบอลโลกโรนัล
When you get to become an adult, you'll start working your way and finding out who you are and what you are.
โดจะฟิตขึ้น อ่า นี่ ในมุมที่หลายคนไม่ไม่รู้ ไม่ไม่มองนะฮะ
And I've always thought that. So going to a ballet school,
ริโอบอกว่าคุณลองไปคิดดูนะ
I could have been ridiculed. My mates, I was one of the boys on the estate,
ซีอาร์เซเว่น เนี่ย ไม่มีแมตช์
but at the same time, I was confident enough that,
pre-season นั่นคือสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะกับอายุ ของเขาโอเคจุดนี้ถ้าหากเขา
oh, you really, you're going ballet?
เขา ขาดซ้อมขาด pre-season ก็ต้องไปว่าเขาในจุดนี้สมควรวิจารณ์ได้ แต่ถ้ามาพูดถึงความเป็นจริง คนอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วไม่มีเกม pre-season เลย ลงมาเล่นเนี่ย ผมบอกเลยว่ายากมากในการที่คุณจะมีความฟิตในระดับที่เล่นได้ เปรียบเทียบกับตัวผมเองริโอบอกว่ามีอยู่ปีหนึ่งผมเล่นบอลโลก เสร็จแล้วผมไปเข้าแคมป์กับแมนยูช้าขึ้น เพราะมีสิทธิพิเศษในการได้ลามากขึ้น สุดท้ายครับ ผมไม่มีเกม pre-season ที่มากพอ โอ้โหผมเหนื่อยมาก ผม ใช้เวลานานมากกว่า
Younger with more people.
ผมจะกลับ
That's how I always think.
มา full fitness
There's a lot of people want to get to the top and stay on the top of the mountain on their own and don't want to bring no one up.
กว่าผมจะกลับมาวิ่งเป็นคน เดิมเหมือนเฟอร์ดินานด์
I don't agree with that. I, I'm always like, I want to share and help, and
คนเดิม ผมบอกไม่ได้หรอกว่ากี่เกมแต่ผมจำได้เลยว่า
'cause that is the foundations of me being stronger for a longer period of time and can sustain
มันมีอยู่เกมหนึ่ง ผมโดนกองหน้าทัวร์
Mm. success.
นะครับ ผม คิดในใจเลยว่า
But it is, it is,
ถ้ามันทำตูอีกรอ
I don't know, it's,
บหนึ่ง เนี่ย
I know an important thing for me as well, which I'm, again, I'm never scared to do, is to ask questions.
ตู หอบแดกแน่นอน ผมไม่ สามารถวิ่งตามกองหน้าห้าสิบหกสิบ หลาได้แบบเดิม
Like,
เพราะ ผมไม่ฟิต
it's the same thing with football. You don't understand something or a manager's telling you or a coach is telling you.
หลัง จากนั้นผมไม่เคย ฟิต หกเกม แรก เลย
Don't go away and, and
คือเขาก็ไต่ระดับอะครับความฟิตพวก นี้
have a bit of a blurred
เฟอร์ดินานด์บอกว่า
idea.
แม้คุณจะมี การฟิตเนสที่ดีมาก คุณจะมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในสนามซ้อม แต่ให้ตายเถอะนักฟุตบอลต้องมีแมตช์ การซ้อมกับเกมจริงมันต่างกันเยอะมาก ริโอบอกว่าผมจะไต่ระดับความฟิตขึ้นไปเรื่อยๆ และผมจะฟิตเต็มที่เมื่อผมผ่านหกเกมแรกไป หกเกมแรกนานนะครับ เอาตรงๆ แต่ก็ไม่แปลกใจ ถูกไหมครับพรีเมียร์ลีก ถ้าหาก สมมติเปิดซีซั่นมาสิงหาคม จะมีแค่สองสัปดาห์ แล้วก็จะเบรกทีมชาติเดือนกันยายน เท่ากับนักฟุตบอลจะฟิตตามที่ริโอบอกเนี่ย ก็คือเดือนตุลาคมเลยนะครับ ถึงจะ full fitness ถึงจะแบบว่ากลับมาร่างกายดี เขาบอกโรนัลโด้ก็เป็นเช่นเดียวกัน และผมมีความมั่นใจมากว่าถ้าหากโรนัลโด้ไปแล้วมีเกม ใน ฟุตบอลโลกต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย เขาจะกลับมาเล่นได้ดีกับแมนยูแล้วจะจะมีสกอร์เขามองแบบนั้น นะครับแต่ว่า ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่เล่น ห้า หก เกมแรกหรือว่า สาม สี่ วันหนึ่งแมตช์ สาม สี่ วันอีกหนึ่งแมตช์แล้วเขาจะแบบโอ้โหวิ่งได้เต็มที่อันนี้ผมว่ามันจริงๆมันก็มีเหตุผลนะครับเพราะว่าจากเกมโซเซดัดและเกมที่เจอกับเวสต์แฮมโรนัลโด้จริงๆก็ถือว่าฟิตนะครับผมยังคงย้ำว่าเกมวิลล่าผมมองแบบริโอว่าด่าโรนัลโด้ไม่ได้นะครับผมยังคงย้ำแบบนี้เพราะว่าเกมมัน ค่อนข้างที่จะรัดกุมและแอสตันวิลล่าได้ประตูในช่วงเวลาที่แมนยูฆ่าตัวตายครับคือเจ็ดนาทีแรกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับพอ สองหนึ่ง จบครึ่งแรกปุ๊บสามนาทีครึ่งหลังตูน สามหนึ่ง อย่างเงี้ย มันไม่ได้ครับเพราะลงไปรับมันก็เล่นง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองแบบนี้เช่นเดียวกัน นะครับทีเนี้ยเออเขาก็ถามโดนเพื่อนถามว่า แล้วในเกมที่แมนยูเจอฟูลแลมเป็นเกมสุดท้ายเขาอาจจะมองข้ามช็อต ลีกครับในวันพฤหัสบดีนี้ไปนะครับพฤหัสบดีนี้เอ่อเทนฮากบอกว่าบรูโน่จะได้ลงสนามนะครับ ส่วน ในเกมสุดท้ายในลีกเนี่ยที่เจอฟูลแลมเนี่ย ฟูลแลมเล่นดีมากนะครับทีเนี้ยจะ drop โรนัลโดหรือว่าเอาลงนะครับริโอบอกว่า ก็ต้อง ดูความฟิตซาน
And I, I always keep talking about my kids 'cause
โชดู ความฟิตอีลันกาดูความฟิตของ
they're a big part of my life. But that's all I talk about my kids.
คนอื่นๆว่า พอไหม
When they talk to me about school,
แอนโทนีไอ
football,
แอนโทนีรวม ถึง มาซิยาวด้วย
washing up and chores, that's what's been the, one of the great things that we've had a lot of negativity about the, the COVID, uh,
ถ้าไม่พอก็ต้องให้ ซี อาร์ เซเว่นลงแล้วเอาตรง ถ้า หากวัดความสามารถในระดับ เดียวกันน่ะแม้โรนัลโดจะไม่
situation in this country,
ฟิต
staying at home, et cetera, homeschooling.
เต็มร้อยแต่เรา หวังเขาได้
But one of the great things to come out of it for us as a family,
ไม่ต่ำกว่าที่ นักเตะดาว รุ่งฟิตแล้วทำ
these kids know their chores
ซี อาร์ เซเว่นยังคงเป็นคนที่น่ากลัวอยู่พี่โอมองแบบนั้น
Mm. and they're doing them properly. And that's what I said.
นะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันลูกรักจริงๆนะแต่คำพูดมีเหตุผลอยู่ครับทีนี้มาดูบราซิลนิดนึงครับทีมชาติบราซิลประกาศ เอ่อนักเตะยี่สิบหกคนไปลุยฟุตบอลโลกนะครับแมนยูไปสามเลยนะฮะก็คือสองคนไปแน่ๆอยู่แล้วกาเซเมโร่กับทางทางทางฝั่งของเฟร็ดนะครับคนที่สามคืออันโทนี่นะครับโอ้เฮกันดีใจกันลั่นบ้านเลยนะครับแต่ว่าโรเบโตฟิมิโนของลิเวอร์พูลหลุดนะครับและที่สำคัญคือเปโดรของฟลามิงโก้ครับขอแฟนสาวแต่งงาน ในวันเดียวกันหลังจากนั้นก็มาลุ้นแทบจะลุ้นเอนทรานซ์อะแล้วก็มีการประกาศซึ่งไอตอนประกาศนั้นนะเปโดรของฟลามิงโก้เนี่ยครับเหลือสามคนสุดท้ายครับเขาประกาศกับเชซุสไปแล้วมาติเนลลี่ไปแล้วไปเนมาแล้วก็เป็นเปโดรนะฮะยินดีด้วยนะครับ แฟนลิเวอร์พูลก็เซ็งเลยบ๊อบบี้เป็ดแต่ว่าบ๊อบบี้เอ้ยบ๊อบบี้หลุดเพราะว่าฟิมิโนเองหลังๆก็ ไม่ใช่สไตล์ตีเน่อยู่แล้วนะครับแต่แอนโทนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ไปทันทีเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูแล้วกันว่า เอ่อ ฝรั่งเศสประกาศแล้วก็เยอรมนีประกาศจะมีใคร ไม่ได้เล่นบอลโลกอีกนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับวันนี้เราปล่อยเสื้อของราฟาเอลวารานนะครับเสื้อตัวนี้ที่มาก็คือจากการที่เขาเจ็บนะเจอกับเชลซีแล้วก็แฟนบอลหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย เอามาขายเพื่อ support วารานนะครับช่วงแรกคือเขาต้องการบอกวารานว่าไม่ต้องไปเล่นบอลโลกที่นี่ก็รัก you นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันเป็นฟอนต์ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับซึ่งผมได้มาล็อตที่สอง นะครับอันนี้คือล็อตสองแล้วนะครับในจำนวนที่ไม่ค่อยเยอะเท่าล็อตแรกนะครับย้ำคุณผู้ชมว่าอันนี้มันค่อนข้างเป็น slim size นะครับจากการที่ขายรอบแรกไปหลายคนบอกว่า สาม เอ็กซ์ แอล นะครับเกินหนึ่งร้อยห้าโลน้ำหนัก อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตัดที่หนึ่งร้อยห้า ใครน้ำหนักเกินก็ต้องรองวดหน้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง slim ไม่ได้ใหญ่เหมือนโรนัลโด้นะครับ อันนี้เป็นตัวแฟนบอลทำโรนัลโด้เป็น Adidas ทำไซส์มันก็อาจจะต่างกันนะครับ ผมย้ำคุณผู้ชมว่าใครที่เป็น ผู้หญิงมาเอาไซส์ M ไปได้ มีทั้งหมด สิบสอง ตัว ไซส์ L ครับ ไซส์พื้นฐานมี ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เอ็กซ์ แอล ยี่สิบห้า นะครับ แล้ว สอง เอ็กซ์ แอล มี ยี่สิบ นะครับ สาม เอ็กซ์ แอล มีแค่ สิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นใครจะใส่ไซส์ไหนไลน์มาด่วนๆ ที่ป๊อป วีระพลตรงนี้ ย้ำว่าตัวนี้เป็น slim size ถ้าหากผมอย่างผมใส่ไซส์ M เนี่ย ถ้าคุณอยากใส่ไซส์สบายๆก็ใส่ L ถ้าปกติคุณใส่ L อยากใส่สบายๆก็ใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับ เผื่อไซส์ไปนิดนึงนะครับ จะได้ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ถ้าตัวไหนใหญ่ผมก็จะบอกก่อนนะครับ อ่ะ ตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ราเฟลวารานนะครับ มาพร้อมกับโรนัลโดเลยนะครับ ใครสนใจก็ ไลน์เข้ามาบอกน้องผมได้เลยที่ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากัน คืนนี้มีบอลเตะ พี พี ที วี ถ่ายดอร์ทมุนด์นะครับ เจอกับวอล์ฟบวกตอนเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ แต่ week นี้ผมอ่าสัปดาห์นี้ผมไม่ได้พากย์เสาร์พุธพฤหัสบดีนะครับ ส่วนเอ่อฟุตบอลลีกครับแมนยูเตะพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็มีแมนซิตี้เจอเชลซีเตะคืนพุธนะฮะอ่ะพรุ่งนี้มาเจอกันครับ พรุ่งนี้เนี่ยใครที่สนใจอยากจะไปทัวร์ โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็มีเกมแดงเดือดนะครับ ผมจะเอาทัวร์ของเพื่อน Dream Destination Tour เอามาฝาก เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย See you ครับ